อยู่บ้านแต่ว่า ฝันว่าได้เลขสองตัวหนึ่งแต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาใส่ยังไม่รู้เลย
ฝันจากไหนเล่าเล่าความฝัน
ฝัน
แบบไหน
ฝันยังไงอะไรยังไงที่เราฝันน่ะถึงได้เลขสองมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ฝันมีคนแก่เดินมาบอกเขาว่าได้เลขสองแต่ให้ซื้อเลขสองแล้วจะซื้อกับอะไร แกก็ไม่บอกต่อไปอีก
โอ้
แกก็ว่าเอาเลขสองนี่แหละ แล้วจะเอายังไง ก็ถามแกอยู่ว่า
อืม
แล้วจะให้ซื้อกับตัวไหนนี่ ก็หาเอาเองเขาว่าอย่างงี้
เลขสองเป็นตัวยืน
อืมฝัน ผู้ชายใช่ไหมครับ
คนแก่
คนแก่ผู้ชายหรือผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเดินมาบอกเลย
เดินมาบอกตอน
บบอกตัวเดียว
วันที่เข้าดาวอ่ะนอนอยู่นากับลูกพอดีลูกมากรุงเทพเขาก็พาไปเข้าดาวอยู่นาก็เลยนอน
เขาดาอ่า ครับ
นอนก็เลยมีคนแก่มาบอกเขาว่า ถ้าอยากได้ตังค์อ่ะ ซื้อเลขสองเอาเลขสองจะเอาตัวไหนมาใส่ ก็หาเอาเองแกว่าอย่างงี้ก็เลยตื่นขึ้นมาก็บอกกับลูกว่า
อืม อืม
ตรงนี้ไม่มี
เอาทำไมมีคนแก่มาบอกว่าเอาเลขสองแล้วจะไปซื้อกับเลขอะไรล่ะ
อ่า อายุเท่าไหร่ครับ
แต่ก่อนมันอยู่ที่
อายุห้าสิบเจ็ด
สองห้าเจ็ดเลย
เหรอ
ไม่ยาก
<laughs>
ชอบไหมอย่างนี้ตัวนี้
ไม่รู้
ไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไรมีป่า
ไม่รู้ทุกทุกใส่จะซื้ออายุตัวเองแล้วมั้ง
อายุเท่าไหร่อะ
เอออายุห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ห้าเจ็ด
อ่าสองห้าเจ็ดมันตรงกับเลขไหน
ห้าเจ็ด
นี่ไง
ไหม
ฮะ
ตรงกับเลขปูไหมเนี่ย
นี่ไง
ห้าสิบเจ็ด
นั่นไง ตรงกับเลขปูเลยปะ
อืม
สองห้าเจ็ดมันมีอยู่นะสองเจ็ดก็มีห้าเจ็ดก็มีนี่นี่เห็นไหม
จะจับหลายซองเยอะมากเลยเอา
สองเจ็ดก็มี
นี่
ซองเยอะมากเลย
ตรงกันเลย
ได้สองเอาเจ็ดใส่เลย
เอาอะไรใส่เจ้าอะไรใส่นะครับมีสองแล้ว
อ่ามีสองแล้วจะเอาใส่
ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่ตัวเอง
นี่นี่เอาตัวนี้มี
เอาอายุไงอายุสองห้าเจ็ดเลย
ยังคิดเลยจะเอาอายุตัวเองหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้
อายุห้าสิบเจ็ดก็มีเออ
อายุห้าสิบเจ็ดปี แต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาใส่ยังไม่รู้ยังงงเลยตัวเองว่าเอ้ยจะซื้อตัวไหนนี่ครับว่า
อืม
ได้สองมา
ได้เลขสองได้เลขสอง
อายุตัวเองก็ห้าเจ็ดก็
ห้าสิบเจ็ด
เนาะเออเคยมีโชคไหมเคย
ห้าเจ็ดใส่เลย
เคยมี
ถูก อืม
เคยมีแต่ไม่เคยถือสามตัวมีแต่สองตัว
ไม่เคยถูก สามตัวเลยไม่แน่เหมือนกันนะงวดนี้มีคนมาบอก
อ่ามีคนแก่มาบอกนอนอยู่นา
อืม ลองดูว่าเออลองทำบุญหาทำบุญหากับคนฝันผู้หญิงที่เขามาบอก
อพอตื่นเช้าวันที่หนึ่งก็มาทำบุญที่วัด
อ๋อทำบุญแล้วใช่ไหม
ทำบุญแล้ว
เออน่าจะโชคดีแหละทีนี้น่าจะเปิดโชคเปิด
ทำบุญให้แกแล้ว
ดวงแล้ว
แกแล้ว
เขาเขาอาจจะมาขอเราไง
เออสงสัย
ให้เขาก่อนเนาะ
เก่าโบราณ
ทำบุญแล้ว
อืม
วันที่หนึ่งทำบุญให้แกแล้ว
ครับอ่ะขอบคุณมากครับ
จ้า
ได้สองฝันได้สองตัวเดียว
ครับได้สองได้สอง
จ้าได้สองตัวเดียว
ได้สองตัวเดียวอายุ
แต่อายุคุณป้า
อายุห้าสิบเก้า
ฮะห้าเจ็ดหรือห้าเก้าห้าเจ็ดอ่า
โอ้ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเออห้าเจ็ดพูดผิด
เอาเป็นสองห้าเจ็ดแล้วเอาสองใส่
เอาไม่ใช่หลุดปากไหมเนี่ย หลุดปากไหมเนี่ย
โน่หลุดปากก็ได้
หลุดปากไหมห้าเก้าเนี่ย
ไม่รู้ ว่าอายุตัวเองห้าสิบเจ็ดทำไม
ฮะ
เออเออเดี๋ยวว่าห้า
พูด
ฮะหลุดปากไหมห้าเก้าหลุดปากมาไหมนี่
เก้าเออ เออ
ไม่รู้ดิ
แล้วหลุดปากพูดนะบางทีนะตั้งอายุเราต้องพูด
เหรอ
ปกติแล้วมันต้องพูดได้ไม่ไม่พลาดหรอก
เออปกติก็ต้องพูด ตรงเนาะไม่ไม่พลาดนี่เนี่ยมาพูดห้าเก้าได้ยังไงเนี่ย
เอออันนี้ เออ บ่แน่เด้
เออ
อาจจะห้าเก้าก็ได้
ลองซื้อดูลองซื้อดู
ดูดูเนาะลองตามดูเด้อนะครับ
ลองซื้อดูลองซื้อดู
จ้ะ
อ่ะอายุ
ปกติฝันแม่นไหม
แม่นถ้าฝัน
อืม
อ๋อถ้าฝันแม่นเลยใช่ไหม
ส่วนมากอาจจะนอนฝันแล้วก็ลืม อันนี้ไม่ลืม
ไม่ลืม
ไม่ลืมเลย
ไม่ลืม
ตื่นเช้ามาก็ยังอยู่เหมือนเดิมว่าเขาให้เลขสองเลขสอง
อ่า เขาให้เลขสองมาตัวเดียวก็เอาอายุใส่อายุห้าสิบเจ็ดปีอ่าสองห้าเจ็ดเมื่อกี้หลุดปากมาปะห้าเก้าเอ
ห้าเก้า
อืม
อ
โอ้ได้ทั้งสามตัวแล้วเนี่ย ได้ทั้งสามตัวเลย
พูดได้เยอะไปเรื่อยๆ
<laughs> อ่าหลุดปากหลุดปากมาห้าเก้าแล้ว
ฮะ
อ่า
นะ
สามตัวบนก็ได้สองตัวล่างก็ได้เออได้เลย
โอ เออเนาะ ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่ะสาธุครับขอบคุณมากครับผม
ฝันแม่นเนาะ
ขอขอให้มิโชคนะครับเด้ออ่า
จ้า